สวัสดีค่ะคุณสิตาสายหาพารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่มาลดีฟนะคะ ตอนนี้ที่มาลดีฟประมาณกี่โมง
6 โมงกว่า
6 โมง สวัสดีค่ะ วิธีสั่งจิตนะคะ แบบง่ายๆสบายๆนะคะกับครูสิตานะคะ สั่งอะไรได้ทุกอย่างค่ะ จากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะโคตรรวยโคตรรอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ และตอนนี้นะคะครูกำลังมาเที่ยวนะคะ กับครอบครัวนะคะ Stone Magic World แล้วก็ teacher สิตาของครูนะคะ มีทั้งมาจากนอร์เวย์มาจากกัมพูชามาจากหลายประเทศเลยสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้วิธีการสั่งจิตแบบครูสิตานะคะ เดี๋ยวสักครู่เดียวจะได้เรียนรู้กัน อ่ะ มาแล้วมาแล้วลูก อ่ะเดี๋ยวนะคอมเมนต์มันไม่ขึ้น อ่ะมาละ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ สวยมากนะคะมาลดีฟนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อยากให้พวกเรานะคะ ได้อยู่ตรงนี้กับครูจังเลยค่ะ จากคนที่เกือบจะฆ่าตัวตายค่ะ จากคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมค่ะ จากคนที่ เรียกว่า ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยจริง ๆ ค่ะ อยู่ห้องเช่า โดนขู่ฆ่าจะถูกข่มขืนนะคะ ทั้งตัวเราแล้วก็ครอบครัวและลูกเรานะคะ ลูกสาวนะคะ ไม่มีทางรอดแล้วนะคะ มืดแปดด้านนะคะ แต่ต้องขอบคุณค่ะที่ครูได้เจอทางลัดระดับโลกค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เปลี่ยนนิสัยตัวเอง เปลี่ยนสันดานตัวเองค่ะ ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณโชคดีมากค่ะที่คุณได้เจอครูสิตาค่ะ กับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสำหรับวันนี้นะคะ มหากาพย์21 วันเลเวล 3 เดี๋ยวขออนุญาตดึกนิดนึงนะคะ นะเดี๋ยวครูขอจบอันนี้แล้วก็เดี๋ยวครูไปไลฟ์21 วันเลเวล 3 นะลูก ภาพชัดนะ โอเค ตัวแม่มาแล้วค่ะ รอดรวยนะคะพลิกชีวิตนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าฟ้าลิขิตค่ะ แต่เพราะเราลุกขึ้นมานะคะ ขีดเส้นชะตาเราใหม่เมื่อเรารู้ทางลัดระดับโลกค่ะ ทางลัดที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้ ทางลัดที่โรเบิร์ตคิโยซากิรู้ ทางลัดที่โทนี่โรบินรู้นะคะ คนระดับโลกรู้ทุกคนนะคะ ยกเว้นพวกเรานะคะ เบิกบานเฮฮามานะคะ หัวเราะหน้าเหลืองๆมาลูกใช้ชีวิตให้สนุกลุกนั่งให้สบายค่ะ คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนั่นชีวิตคุณนะคะสำหรับครูสิตา เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ตอนนี้โคตรรอดเลยนะคะ3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสดค่ะ6 เดือนนะคะนำพาธุรกิจนะคะ เดี๋ยวนะ6 เดือนซื้อบ้านหลังที่2นะคะ7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้าน ไม่เชื่อเรื่องของคุณค่ะชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูนะคะ คนสอนเนี่ยรอดแล้วนะคะ มาสอนวิธีรอดนะคะ สวัสดีโค้ชนุ้ยสวัสดีคุณแอน คุณอรสาโค้ชนิ่มนะ สวัสดีนะคะบอสครูยางบอสครูยาภาบอสครูปาบอสครูวินะคะครูเอิร์ธนะคะบอสครูนับตังนะคะบอสครูดาวนะคะ ครูรวยกัมพูชานะคะทีมงานกัมพูชาทุกคนนะคะ ใครอีกล่ะ ครบยัง ครูตาย นะคะอ่ะทุกคนนะคะที่มากับครูตรงนี้ด้วยนะคะรวมถึงคนที่อยู่ทางบ้านด้วยสวัสดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่นะคะ รู้จักครูนะคะบอกเลยว่าชีวิตคุณพลิกแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าผู้หญิงที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมยังรวยได้นะคะ คุณก็รวยได้ค่ะต่างกันตรงนี้นะคะคุณจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะคะอันนี้แล้วแต่คุณนะคะสวัสดีนะคะพี่เมยอริยโรจากเยอรมันด้วยนะคะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าโกรธกันนะคะเราใช้ซิมนะคะของประเทศที่นี่นะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างไม่เป็นไร อ่ะพิมพ์หัวข้อมาให้ครูด้วยค่ะ ขออีกเพลงหนึ่ง ครูสิตารอดนะคะเพราะว่า ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เรียนมาเยอะมากค่ะทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันเป็น top sales นะคะ เข้าคอร์สเข้าแคมป์นะคะพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมามากกว่า500เล่ม100เล่มนะคะชีวิตเนี่ย เหตุผลในหัวเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะแต่เมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทิ้งเหตุผลหมดเลยค่ะกูจะรวยแบบไร้เหตุผลค่ะและลุกขึ้นมาสนุกสนานเบิกบานร่าเริงค่ะชีวิตเปลี่ยนเร็วมากวันนี้นะคะเราจะมาสอนนะคะการจูนจิตให้สั่งการเร็วนะคะกับครูสิตาค่ะแบบฉบับที่ครูพลิกชีวิตค่ะ7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านโคตรง่ายโคตรสบายจริงๆค่ะถ้าคุณได้เรียนนะคะรับรองสะดุ้งเลยนะคะนี่เป็นเนื้อหาบางส่วนนะคะที่ครูจะสอนวันนี้ในมหากาพย์21 วันเลเวล3นะคะขออนุญาตนะ21 วันมาฟังตรงนี้เดี๋ยวไปขยี้ละเอียดกันในคอร์สนะคะ เฮ้ย ชัดลายเด้อมักอายลายเด้อ เมื่อก่อนให้ยิ้มไม่ยิ้มนะคะเพราะว่า ชีวิตมันต้องจริงจังมันต้องซีเรียสนะคะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมายิ้มอะไรง่ายๆนะคะหรือว่าการที่เราจะมาทำตัวไร้สาระหรือหัวเราะไปวันๆมันไม่ใช่นะคะใครมาหัวเราะข้างๆอยากจะตบให้ฟันร่วงนะคะเพราะเราเครียดมากค่ะเพราะเราไม่รู้ทางออกของชีวิตค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าอารมณ์และความรู้สึกมันเป็นตัวสั่งการอนาคตเราใหม่ค่ะแต่เมื่อครูนะคะรู้แล้วครูเลือกที่จะเบิกบานค่ะครูเลือกที่จะเต้นทุกคลิปค่ะคุณเชื่อหรือไม่คะว่าครูสิตาเต้นแล้วพลิกอารมณ์ค่ะและอารมณ์ไปพลิกอนาคตค่ะ สักครู่เดียว อยากถามอายว่าอายมีเมียไป สวัสดีนะคะบอสครูสายศรีวิไลโค้ชนันคุณราศีนะคะโค้ชนิ่มโค้ชแล็กกี้สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีมากๆเลย จบเพลงนี้เริ่มเลย จากคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมจากคนที่ต้องบอกก่อนว่ามาลดีฟเนี่ยครูมาครั้งที่5อ้าวเนี่ยครูบอกจนทำไมครูมามาลดีฟ5ครั้งครูทำธุรกิจเครือข่าย ทุก ครูผ่านทุกทริปพิชิตทุกโปร นะคะครูมาเที่ยวว่าครูทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ เรียกว่าเป็นระดับผู้นำเงินแสนนะคะทุกเกือบทุกบริษัทที่ครูทำนะคะเป็นผู้นำเงินแสนหมดเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะด้านการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะซึ่งครูสิตาเนี่ยสามารถใช้การตลาดออนไลน์ผสมผสานกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะออกมาเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ค่ะทำให้นะคะ คนที่ร่วมงานกับครูสร้างธุรกิจกันเป็นร้อยๆล้านกำไรกันมากมายมหาศาลจริงๆค่ะคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนั่นชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูนะคะตอนนี้ครูอยากให้เราได้ดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้กับครูนะคะที่นี่มาลดีฟตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาจูนจิตสั่งการแบบรวดเร็วกันสักครู่เดียว ถึงน้องเป็นของ โอ้ ครูสิตานะคะการสอนบ้านผลลัพธ์อภินิหารมากค่ะคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนะคะคุณมีสิทธิ์ไปเรียนรู้กฎจักรวาลกับคนหลายคนค่ะคุณมีสิทธิ์ไปฟังนะคะคนที่มีเหตุผลมาคุยกับคุณนะคะวันนี้ครูสิตาค่ะทำให้คุณตื่นง่ายๆเลยค่ะครูสิตาจะไม่ชอบฟังคนที่ไม่มีผลลัพธ์ค่ะเพราะคนปากดีเราโดนมาเยอะค่ะครูในฐานะที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันค่ะโดนหลอกมาใส่สูทผูกไทพูดดีค่ะพ็อปเยอะนะคะตีฟาร่านะคะหน้าตาดูน่าเชื่อถือโดนหลอกมาเยอะมากค่ะเมื่อครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ เหมือนกฎของแรงโน้มถ่วงเมื่อคุณกระโดดลงน้ำคุณไม่มีวันลอยขึ้นไปข้างบนคุณยังไงคุณก็ตกเหมือนกันค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเหมือนกันค่ะเป็นกฎธรรมชาติที่ปกครองโลกใบนี้แต่คนโดยทั่วไปส่วนใหญ่รู้แค่ 10% ค่ะครูสิตาโชคดีมากได้รู้กฎนี้ค่ะและรู้วิธีการใช้งานของกฎนี้ค่ะการที่เราจะสั่งจิตนะคะจิตใต้สำนึกเพื่อไปสั่งนะคะให้กฎวิทยาศาสตร์นี้ทำงานค่ะสำหรับใครเพิ่งมาใหม่ค่ะไป search คำว่าภาพยนตร์ The Secret นะคะคลิปนิวรอนเคยออกช่อง 3 เป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะคนระดับโลกเขารู้กันคนธรรมดาไม่มีทางรู้ค่ะ เมื่อครูสิตารู้ว่าวิธีการที่จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายๆคือการที่เราจะควบคุมอารมณ์เราครูจึงเริ่มที่เบิกบานค่ะครูเต้นนะคะครูเปลี่ยนชีวิตค่ะครูจากคนที่เครียดมากๆค่ะท่าทางภาษากายของครูมันเครียดมากเลยค่ะมันสั่งได้แต่ความ ทุกข์ความโศกความโรคความภัยค่ะเพราะวันๆเรานั่งเครียด ปวดหัวไมเกรนจะแดกนะคะเพราะว่าเจ้าหนี้ทวงเช้าทวงเย็นค่ะขู่ฆ่าด้วย แต่เมื่อครูรู้กฎวิทยาศาสตร์นี้ครูยอมทิ้งหมดค่ะทั้งๆที่เจ้าหนี้ขู่ฆ่าเราอยู่ค่ะครูยอมเปลี่ยนอารมณ์แม้แต่ว่าเขามาทวงหนี้เราแล้วค่ะครูโดนทวงหนี้ทั้งนอกระบบและในระบบค่ะ ราวีกันทุกอย่างค่ะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะครูจำเป็น ต้อง ระงับอารมณ์โมโหกังวลเครียดทุกอย่างค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากจะสั่งจิตง่ายๆค่ะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องปล่อยเรื่องราวลบๆทั้งหมดค่ะ มันเราทุกข์ทรมานมานานแล้วค่ะและชีวิตเราก็ไม่เปลี่ยนจริงป่ะเรานะคะเครียดมาตลอด10 กว่าปีเราก็ยังไม่หมดหนี้จริงป่ะเราก็จริงจังมาตลอดนะ 20-30 ปีชีวิตเราก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้น จริงหรือไม่จริงถามตัวเองไม่ต้องบอกครู ครูสิตาค่ะพลิกชีวิตค่ะจากการที่เราปล่อยวางนะคะด้านที่เรากังวลทั้งหมดเลยไม่ว่าภาวะหนี้สินทุกอย่างอ้าวครูจะปล่อยวางได้ไงเขาทวงหนี้ก็ในเมื่อความกังวลมันไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นเพราะกังวลมา10 ปีไม่ได้รวยขึ้น เพราะกังวลมา10 ปีไม่ได้รวยขึ้นค่ะก็เลยเลือกที่จะปล่อยความกังวลทั้งหมดค่ะทั้งที่มีหนี้อยู่ เจ้าหนี้ทวงโทรศัพท์ไม่รับเลยค่ะที่เป็นสายโดยเฉพาะ02 02ถ้าเกิดใครเคยมีหนี้จะเข้าใจก็คือเจ้าหนี้นั่นเอง เจ้าหนี้ในระบบถูกไหมครูติดแบ็คลิสต์ทั้งหมดค่ะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะครูเลือกที่จะปล่อยวางไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเราเจอทางลัดเราเจอทางรอดแล้ว มันไม่ได้ปล่อยแค่เรื่องราวลบๆค่ะแต่ปล่อยไม่ว่าเจ้าหนี้จะกดออดทวงกี่ครั้งเราก็ ใจดีสู้เสือเข้าใจคำนี้ไหม แม้เหตุการณ์สถานการณ์ตอนนี้ตอนนั้นที่ครูอยู่ครูเหลือเงินติดตัว20 บาทครูอยู่ห้องเช่าครูกำลังจะฆ่าตัวตายกับลูกด้วยซ้ำค่ะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะในเมื่อถ้าเราเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้และกฎนี้บอกให้เรานะคะมีอารมณ์ดีเบิกบานก่อนที่เราจะเบิกบานได้เนี่ยเรากังวลเรื่องหนี้สินอยู่ถ้าเรายิ้มไปแล้วใจเราคิดมันก็ไม่เปลี่ยนดังนั้นครูจึงเลือกที่จะปล่อยเรื่องราวลบๆนะคะปล่อยเรื่องราวที่เรากังวลทั้งหมดให้มันจบตรงนี้เลย ใครอยากจะกังวลกังวลต่อไปค่ะกังวลให้ตายชีวิตก็ไม่เปลี่ยนค่ะ ครูสิตาปล่อยความกังวลปล่อยความหนี้สิน ครอบครัวแตกแยกลูกไม่มีพ่อ คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความทุกข์ความโศกความโรคความภัยความเสนียดบรรลัยในความคิดอะคือปล่อยหมด ปล่อยวางค่ะไม่กังวลอีกแล้วค่ะเพราะ คำตอบมันชัดเจนมากค่ะตลอดระยะเวลา10 ปีครูไม่เคยปลดหนี้ได้เพราะว่าครูกังวลและกฎวิทยาศาสตร์นี้เมื่อเราพูดซ้ำๆๆๆๆเรากังวลเราสงสัยมันเป็นพลังงานด้านลบที่ดึงดูดไม่ได้อยู่แล้วค่ะมันยิ่งดึงดูดความกังวลให้มากขึ้นค่ะมันยิ่งดึงดูดความสงสัยให้เกิดมากขึ้น มันยิ่งดึงดูดเรื่องราวที่เราไม่ปรารถนามากยิ่งขึ้นค่ะ พอครูเข้าใจกฎนี้ค่ะคุณจึงเลือกใหม่ค่ะเมื่อครูปล่อยความกังวลแล้วค่ะสิ่งที่สองค่ะที่ทำให้ครูสั่งจิตได้เร็วมากค่ะครูนะคะปริ้นรูปค่ะครูนะคะเอารูปสิ่งที่ครูปรารถนาค่ะความมั่งคั่งทุกรูปแบบเกิดมาไม่เคยทำค่ะ เคยทำธุรกิจเครือข่ายค่ะเขียนเป้าหมายค่ะแต่กดดันมากค่ะไม่รู้ค่ะเมื่อรู้กฎวิทยาศาสตร์นี้เขาบอกว่าจักรวาลนะคะจิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพจะให้จิตใต้สำนึกสั่งการสมองเราเนี่ยมันจะมีนะคะกฎวิทยาศาสตร์ไปดูเอาเองนะขี้เกียจอธิบายเยอะอธิบายง่ายๆแล้วกัน สมองเราเนี่ยนะคะมันจะมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกคือประสาทสัมผัสทั้ง6จิตใต้สำนึกคือเป็นตัวรับคำสั่งและโปรแกรมเช่นคุณเชื่อว่า คุณจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจพอโตขึ้นมาคุณเป็นเจ้าของธุรกิจจริง หรือคุณมีความเชื่อว่าคุณมีผัวกี่คนผัวคุณต้องนอกใจคุณแล้วมันก็เป็นจริงนั่นแหละคือจิตใต้สำนึกมันสั่งการมาทำการทุกเวลาค่ะครูสิตาค่ะก็เลยสั่งการจิตใต้สำนึกค่ะผ่านภาพเขาบอกว่ากฎจักรวาลนะคะจดจำด้วยภาพค่ะครูสิตาเริ่มปริ้นรูปความมั่งคั่งค่ะถือลูกโลกการเงินนะคะสีทองเงินทองมากมายมหาศาลจากเมื่อก่อนนะคะวันๆเช้าก็นี่กลางวันก็นี่กูจะ ตัวตายดีไหมเขาจะฆ่ากูหรือเปล่าครูปล่อยทั้งหมดไม่พอค่ะและครูจินตนาการด้านลบๆมาตลอด10 กว่าปีค่ะและครูเริ่มที่จะเปลี่ยนนะคะผ่านการที่ครูทำภาพค่ะใช้ภาพนะคะการเงินความมั่งคั่งแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับตัวครูครูโปรแกรมการเงินนะความมั่งคั่งทั้งหมดเลยทำไมครูต้องโปรแกรมการเงินเพราะตอนนั้นเราติดหนี้ เราจนเราไม่มีต้นทุนอย่างคนอื่นเขา ครูใช้ทำอะไรคะในตอนนั้นที่ครูยังติดหนี้อยู่ครู ยังไม่ได้ปริ้นภาพด้วยซ้ำค่ะ เซฟไว้ในมือถือแล้วดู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 ความมั่งคั่งเกิดขึ้นกับฉันสั่งตัวเองค่ะ สิ่งที่สามค่ะพอครูปริ้นภาพสิ่งที่ครูพูดค่ะครูโปรแกรมตัวเองจนขนลุกค่ะ เห็นภาพปุ๊บ เงินกูทั้งนั้นเงินกูทั้งนั้นกูมั่งคั่งเหลือเฟือ พูดทางน้ำตา กูมันไม่มีต้นทุนอย่างเขาแต่มันไม่ใช่ประเด็นเว้ยกฎนี้คือกฎวิทยาศาสตร์ต่อให้น้ำตาแม่งจะเป็นสายเลือดแต่นี่จะเป็นการร้องไห้ครั้งสุดท้ายของกู กูจะพลิกชีวิตให้ได้ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ทุกอนูเซลล์ของฉันดึงดูดความมั่งคั่งตลอดเวลาฉันรักเงินเงินรักฉันฉันดึงดูดเงินทุกสกุลฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีฉันคืออายุน้อยร้อยล้านครูพูดกับตัวเองค่ะในสิ่งที่ครูปรารถนาพูดซ้ำไปซ้ำมาทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันค่ะครูหลับครูยังฝันว่าครูโปรแกรมตัวเองเลย หลายคนค่ะอยากจะพลิกชีวิตแต่คำพูดของคุณแต่ละคำมันไม่เป็นคำพูดพลิกชีวิตเลย ถามว่าการเงินเป็นไงก็เรื่อยๆ แต่ครูสิตา ครูเดินออกไปค่ะแค่ครูเดินออกนอกบ้านคนก็บอกเมื่อไหร่มึงจะใช้หนี้เดี๋ยวเจอกันพี่ไม่เกิน3 เดือน รวยใหญ่แล้วเหรอเห็นโพสต์เรื่องเงิน ตอนนี้ อยู่ในกระบวนการกำลังสร้างอยู่พี่ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ได้เจอแน่ครูไม่เคยให้ใครขอโทษนะคะมาถุยน้ำลายใส่ความฝันของครูค่ะ มึงอยากดูถูกกูได้แต่มึงทายชีวิตกูไม่ถูก เพราะเรามันแนบใจ ไม่แปลกที่เขาดูถูกเราเพราะเขาไม่รู้กฎวิทยาศาสตร์นี้และเราไม่มีสิทธิ์อวดดีเพราะเรายังไม่มีผลลัพธ์ นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะและสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะกูจะทำให้ดู กูจะทำให้ดูว่าเนี่ยของจริง ครูไม่ใช่แค่เชื่อค่ะแต่ครูศรัทธามากเลยค่ะในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดยิ่งครูค้นครูยิ่งศรัทธาค่ะคนระดับโลกทั้งนั้นที่รู้แต่คนแถวบ้านเราไม่รู้เลย โรงเรียนก็ไม่สอนเราตื่นรู้มากค่ะครูฝันใหญ่ครูฝันใฝ่ค่ะไม่น่าเชื่อค่ะ7 เดือนครูนำพาธุรกิจสู่100 ล้านค่ะ3 เดือนครูปลดหนี้10 ล้านจริงๆค่ะหลังจากที่ครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูขายของออนไลน์โดยที่ครูไม่ได้ยิง ad โฆษณาค่ะมหาเทพออนไลน์ สุดยอดไหมคะ เป็นแบรนด์เดียวของโลกนี้ค่ะที่ไม่ต้องยิง ad โฆษณาเลยค่ะครูเสียค่ายิง ad โฆษณาเต็มที่ไม่เกิน 20,000 ค่ะ ครูนำพาธุรกิจ7 เดือน100 ล้านค่ะ ที่อื่นเขายิง ad กันจ้าละวันนะคะจ้างดาราเน็ตไอดอลครูสิตาไม่ได้ทำค่ะ ใช้ Facebook ฟรีค่ะฟรีการตลาดค่ะ ยอดเข้าเป้าแตกค่ะปัจจุบันนำพาธุรกิจนะคะ Store Magic World นะผ่านฝีมือคนไทยคนลาวคนกัมพูชาค่ะ คนม้งค่ะ ไปเกือบ150ประเทศค่ะคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อนั่นชีวิตคุณเพราะครูสอนฟรี ครูโปรแกรมตัวเองทั้งวันทั้งคืนค่ะครูเดินทุกย่างก้าวครูจะพูดตัวเองตลอดค่ะก้าวไปทางซ้ายก็เงินทองไหลมาเทมาก้าวไปทางขวาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมือของฉันเป็นมือวิเศษหยิบจับสิ่งใดสำเร็จง่ายๆสบายๆลมหายใจของฉันดึงดูดแต่ความมั่งคั่งทุกอนูเซลล์หูฉันเป็นหูทิพย์ได้ยินแต่เรื่องราวข่าวดี ใครจะนินทาอะไรเรื่องของมึงครูไม่ไปอ้าวทำไมต้องว่ากูเรื่องของมึงคิดในใจเรื่องของมึงใครจะพูดอะไรเรื่องของมึงเรื่องของมึงผลลัพธ์ครูเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ3เดือนครูปลดหนี้10 ล้าน5เดือนครูซื้อบ้านเงินสดค่ะ6เดือนครูซื้อบ้านหลังที่2 7เดือนครูนำพาธุรกิจสู่100 ล้านปัจจุบันครูทำธุรกิจมาเกือบ2ปีครูซื้อบ้านให้ตัวแทนอยู่ประมาณ35 ล้านนะคะ คุณคิดว่าคนที่อยู่ห้องเช่า คนที่เหลือเงินติดตัว20 บาทวันนั้นคนที่จบม.6 ผ่านการมีผัวมาก็เยอะค่ะ ครอบครัวล้มเหลวมาก็เยอะค่ะไม่มีแต้มต่อทางสังคมไม่มีใครสนับสนุนครูไม่เคยไลฟ์สดกับบุคคลที่มีชื่อเสียงใครเลยค่ะ ยกเว้นครูเริ่มตอนนั้นแบรนด์ครูเริ่มดังแล้วเขาเชิญไปออกรายการก็จ่ายเงินสนับสนุน อันนั้นไม่เกี่ยวค่ะครูปั้นตัวเองขึ้นมาค่ะจาก ขี้ควาย สู่ประติมากรรมระดับโลก สะใจไหม คุณน่ะสั่งจิตตัวเองแบบไหน เรื่อยๆ10,000ก็พอ100,000ก็พอคุณตามไม่พอ ใครบอกให้คุณพอเพียงพอไปเลยค่ะพ่อแม่คุณยังไม่สบายค่ะ ครูพูดกับตัวเองซ้ำๆค่ะในวันที่ครูยังไม่มีเงิน100 ล้านค่ะครูมี20 บาทแต่ครูกล้าพูดได้ยังไงว่ามี100 ล้าน ก็ใจมันถึงอะ ก็ใจมันถึงอะ ก็ใจมันเชื่อและบอกตัวเองว่าถ้ากูรอดกูจะช่วยคน คนไทยที่จนแบบกูมีเยอะทำไมครูสิตาไม่ใช้ภาษาจับสูงแบบคนอื่นกูจะช่วยคนจน คนรวยที่ดูครูสิตาที่เป็นธรรมชาติเข้าใจเก็ตตื่นรู้ค่ะ กฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งเยอะครูจะประดิษฐ์คำก็ได้ค่ะคุณแปล8คาเบ็ดเอาไหมล่ะ คุณ resolve proof กับครูปะล่ะ คุณมี vision เยอะแล้ว result คุณล่ะ เอาไหมสอนแบบเนี้ย ครูจบม.6 ค่ะครูพักรักจำค่ะ ครูไม่ใช่ครูสายประดิษฐ์ประดอยคำพูดเพราะมันไม่ใช่กฎวิทยาศาสตร์ กฎวิทยาศาสตร์คือกฎธรรมชาติ น้ำมันก็ไหลของมันไปปลามันก็ว่ายของมันไปมันไม่ต้องฝืน ครูสิตาไม่ได้ฝืนค่ะเป็นธรรมชาติของตัวเองสุดขีด ครูพูดกับตัวเองทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันค่ะใครนินทาไม่เป็นไรจะดังใหญ่แล้วกูหกล้มเดินแล้วหกล้มโอ้แผ่นดินยังรักกูเลย เดินเกี่ยวเท้าตัวเองนั่นไงรวย รวยเรื้อรังแล้วมึงเนี่ยเราจะพูดอะไรเราก็พูด คุณพูดแล้วมันสะเทือนถึงอารมณ์ไหมคุณพูดแล้วปากมันพูดแต่ใจมันไม่พูดหรือเปล่า ครูสิตาไม่ทำค่ะใครอยากพอเพียงพอไปเลยค่ะขอโทษนะคะคนที่บอกพอเพียงบางคนมึงมีเพียงพอหรือยังวันนี้ถ้าคุณตาย วันนี้พรุ่งนี้ตายเลยครอบครัวมีเงินใช้เท่าไหร่ ในเมื่อเจอกฎระดับโลกเหมือนกันทำไมมึงต้องฝันเล็กวะ ก็ตั้งเป้าดิทำบุญครั้งละล้านครั้งละ100 ล้านคุณตาจะทำบุญค่ะอยากจะจ่ายภาษีค่ะตั้งใจแล้วจะจ่ายภาษีเยอะๆเดือนที่แล้วจ่ายภาษีไป 700,000 600,000 เกือบ 700,000 มีมากก็ทำบุญไปมากสิ จะทำบุญ1 บาทไปถึงเมื่อไหร่ และจะอ้างอะไรในเมื่อคนที่จนมานั่งสอนคุณ แสดงว่าในกระเป๋าคุณถ้าคุณล้วงไปมีมากกว่า20 บาทโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จมากกว่าคุณสิตาเยอะไหมคะโคตรเยอะ ที่มันไม่เยอะคือหัวใจของคุณคุณไม่ได้เอาแบบที่ครูเอา คุณไม่ได้โปรแกรมแบบที่ครูโปรแกรมคุณไม่ได้คิดว่านี่คือทางรอดของคุณค่ะคุณไม่เคยจะตายแบบที่ครูจะตายไงคุณก็เลยรู้สึกว่ากูคงไม่ต้องวิ่งเท่าครูหรอกมั้งเพราะกูไม่ได้จะตายชีวิตกูก็โอ ขาดผัวสักคนสิเป็นยังไง ฉันก็มีชีวิตที่ดีนะเมียฝรั่ง ลองผัวไม่เลี้ยงสิคะ เหลือไหมพ่อแม่ได้อะไรเหรอต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ พ่อแม่ป่วยขอเงินสามีทงรักษาพ่อแม่ได้ไหมถ้าพ่อแม่เป็นมะเร็งรักษาได้เปล่า พ่อแม่เป็นโรคร้ายมีเงินจ่ายหรือยัง พี่น้องเกิดเป็นโรคร้ายขึ้นมามีไหมปัญญาที่จะช่วยเขา ถ้ายังรออะไร ก็มันคือทางลัดก็มันคือทางรอดอ่ะ ก็มีสิทธิ์ไม่เชื่อชีวิตคุณเพราะสอนฟรี ใจจะเอาอ่ะ อุปสรรคต่างๆที่มันยากๆอ่ะผ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว จริงไม่จริงจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มึงผ่านได้มาทุกรอบ แต่พอเจอทางรอดขอโทษนะลูก เอาตีนแหย่ เอามือเขี่ยเอานิ้วจิ้มมึงจะสำเร็จยังไงวะครูสิตา เดิมพันด้วยชีวิตเข้าใจคนเดิมพันด้วยชีวิตกับคนที่ทำเล่นๆวะ ครูสิตาเดิมพันด้วยชีวิตค่ะพลาดคือตาย พลาดคือตายเพราะพวกนี้ไม่แน่ไม่การันตีตัวเองไม่ได้จะตื่นมาเปล่า ทุกวันต้องลุ้นกับเวลาว่าจะประคุณถ้าเราตื่นครูจะขอบคุณก่อนเลยค่ะขอบคุณลมหายใจของฉันนะ ที่ทำให้ฉันลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีงามมากมายฉันจะยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้คน ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะระดับโลกของฉันนะที่มีความรู้ดีๆช่วยเหลือผู้คนให้ตื่นรู้มากมายมหาศาล ขอบคุณดวงตาของฉันดวงตาเห็นธรรมของฉันที่มองเห็น แต่สิ่งดีๆคนดีมากมายเข้ามาหาฉันคนไม่ใช่ออกไปให้หมด ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉัน เห็นไหม นี่คือการเอาจริงค่ะ เพราะ คุณการันตีไม่ได้ว่าพรุ่งนี้คุณจะลืมตาตื่น นั่นคือสิ่งที่ครูเอาแขวนคอทุกวันค่ะ ถ้าเราไม่ตื่นพ่อแม่เราจะตื่นไหมล่ะ หรือถ้าเราตื่นพ่อแม่เราจะตื่นไหมล่ะพรุ่งนี้ คุณล้อเล่นกับชีวิตตัวเองมาเท่าไหร่ ครูไม่รู้นั่นชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูค่ะแต่มันทางรอดอะทำไมครูสิตาสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ทำได้เนี่ยครูรวยก็มากับเราครูรวยกัมพูชาค่ะสร้างกำไร100 ล้านจากการเรียนกับครูสิตา เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะให้ครูรวยมาไลฟ์ด้วยวันนี้ให้เขาพักผ่อนก่อน คนเดิมพันด้วยชีวิตกับคนทำเล่นๆน่ะได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันหรอกนะ และที่ครูสิตาเจอมาเยอะมากค่ะกับเหล่าลูกศิษย์ค่ะมาแป๊บๆเหมือนจะเก่งค่ะบินแล้วเก่งมาก อีกไม่นาน ก็รู้ ผลลัพธ์มันก็คือผลลัพธ์ค่ะ ของจริงต้องมีผลลัพธ์ค่ะไม่ใช่คุณเจอคนปากดีแต่ไม่มีผลลัพธ์ วัดกันที่สถิติค่ะ เอามาวัดกับครูสิตาค่ะครูติดลบ10 ล้านค่ะ ครูประสบความสำเร็จเดือนแรก100 ล้านเท่าค่ะ7 เดือนครูประสบความสำเร็จหมื่นล้านเท่าค่ะ จะวัดทั้งทีมันต้องวัดแบบนี้ไปท่องยุทธภพให้ครบครับ และคุณจะเสียเวลามากเมื่อคุณมานั่งฟังคนที่ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ มาพูดค่ะ ครูสิตาค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อก่อนครูทำธุรกิจเครือข่ายค่ะ ครูเคยเล่าครูเล่า เดี๋ยวครูเล่าใหม่ละกันครูเคยทำธุรกิจเครือข่ายค่ะแล้วเขาโปรโมทว่าคนนี้คือผู้หญิงเงินล้าน ครูก็ไปฟังเขานะติดตามมา2 ปีค่ะเข้ามาปุ๊บขนหัวลุกตื่นเต้นมากเลยอู้ผู้หญิงเงินล้านอยากจะมีเงินล้านแบบเขาเขาก็ขับรถปอร์เช่ค่ะแต่ทำไมเราไม่ถามว่าไอ้เล่มรถเขาได้หรือยัง บ้านเขาก็ยังไม่มีค่ะ แล้วเงินล้านอ่ะไอ้ผู้หญิงเงินล้านของเขาว่าล้านกี่เดือนวะ แต่ครูสิตาเดือนแรกล้านอ่ะ7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านถ้าคิดว่าไม่น่าเชื่อถือก็แค่บล็อกเพจครูสิตาพรสวรรค์บ้านเองได้ไม่ต้องเจอกันอีก ถ้าคนบอกคุณมี100 ล้านคุณขอดูเล่มรถเขาได้ปะล่ะ คุณขอดูโฉนดเขาได้ปะล่ะ คุณครูสิตานะคะที่หน้าเพจพัสสิตาที่หน้า Facebook พัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลถ่ายให้คุณเห็นหมดเลยค่ะหมู่บ้านตัวแทนค่ะ ที่คุณซื้อให้ตัวแทนอยู่ค่ะบ้านคุณกี่หลังกี่หลัง คุณไปรื้อประวัติพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลถ่ายให้เห็นทุกอัน ถ้าคุณเป็นเจ้าของโครงการถ้าไม่ได้ซื้อบ้านจริงคุณให้เขาอยู่ไหม แล้วคุณติดแบ็คลิสต์อะ ผ่อนไม่ได้อะ เพิ่งจากติดแบ็คลิสต์เพิ่งพ้นมาเนี่ยปีกว่าเกือบ2 ปี ใจคุณอะเอาหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า เจออะไรมามากมายพอเจอทางลัดกับทำเล่นๆ กับไม่เป็นไรมั้งกับไม่ต้องเรียนก็ได้พลาดจริงๆค่ะ ครูบอกค่ะสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนที่กำลังจะจมปักกับคนที่พัฒนาคนพัฒนาจะบอกว่ายิ่งเรียนยิ่งรวยค่ะ แต่คนจมปักจะบอกว่าไม่ต้องเรียนหรอกแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่มีทางค่ะครูฟันครูเดิมพันด้วยชีวิตค่ะ ไม่ต้องเรียนกับครูสิตาหรอกไม่ต้องลงคอร์สครูไม่ได้ครูไหว้วางขา5 ทีเลย อย่าลงคอร์สกับครูถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลครูพูดอย่างนี้ทุกคลิปจริงไหม เรียนฟรีไม่ได้กำไรเอามาลงทำไม เอามาลงทำไมเพื่อ รวยไม่ต้องอุดหนุน คนที่ไม่มีผลลัพธ์เขาจะห้ามคุณ ห้ามเรียนอย่าเรียนอย่าทำ เพราะเขากลัวคุณจะเด่นกว่าเขาแต่คุณรู้ไม่ทัน คนเราอะ และที่สำคัญคือเขาทำไม่ได้ คุณว่าบนโลกนี้ระหว่างคนล้มเหลวกับคนประสบความสำเร็จอะไรเยอะกว่า คุณจะเลือกฟังใครอะ บนโลกนี้มีคนประสบความสำเร็จ 10% ของโลก คุณจะเชื่อฟังใครอะ นั่นโลกของคุณไม่ใช่โลกของครู นั่นก็ชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครู เพื่อ สอนฟรีเพื่อ ให้ทุกคนได้ตื่นรู้ค่ะ และไม่ต้องห่วงครูค่ะโอ๊ยครูซีเรียสครูอะเบิกบานนี่คือน้ำเสียงของครูนี่คือความจริงจังที่ครูตั้งใจสอนถ้าครูซีเรียสผลลัพธ์ครูอะมาไม่ได้หรอกค่ะจากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทวันนี้มีโรงงานจะเอาบ้านกี่หลังอะคฤหาสน์ก็มีจะเอาอะไรถ่ายทุกอย่างที่หน้า Facebook ไปส่องได้เลยส่องประวัติทำเครือข่ายขายประกันมาจริงไหมทำทุกอย่างค่ะ สอนฟรีเนี่ยเปลี่ยนชีวิตให้ได้ไปลงคอร์สดิ ถ้าเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ไม่ต้องลงทีเล่นทีจริงผีเข้าผีออกไม่ต้องทำ ไม่เคยเชิญชวนใครมาทำธุรกิจอยู่แล้ว ทุกวันนี้ตอบ inbox แทบไม่ทัน ระวัง ผีหลอกยังไม่น่ากลัวคนหลอกเนี่ยน่ากลัว สาบานเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ผู้หญิงคนนี้ชื่อพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลอดีตเดิมชื่อรัชดาพรสุ่มทรัพย์ชื่อเปลี่ยน คุณรู้ใช่ไหมชื่อทำไมต้องเปลี่ยนเลขศาสตร์เบอร์โทรเลขศาสตร์ทุกเบอร์ค่ะ เมื่อก่อนชื่อมะเมียวค่ะตอนนี้ชื่อตาค่ะตอนนะพอเริ่มโตมาชื่อตาอ่ะพอเปลี่ยนชื่อแล้วชื่อตาปัจจุบันครูสิตาโค้ชสิตาอีตาเอาที่เบิกบานเรียกได้หมด สาบานนี่ตอนธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟทุกอย่างเลยอยู่ตรงนี้ ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่เหลือเงินติดตัว20 บาทจริงๆการพลิกชีวิตเป็นการคดโกงทุจริตชาวบ้านเข้ามา หลอกลวงคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมขอให้ฟ้าผ่าตอนนี้เลย ขอให้ฟ้าผ่าตอนนี้เลย บ้านทุกหลังรถทุกคันธุรกิจที่ดำเนินเติบโตมึงโกงคนอื่นเขามึงทุจริตมึงมันหลอกลวง ฟ้าผ่าเลย แต่ถ้าสิ่งที่พูดมันได้จริงมันทำจริงมันซื่อสัตย์ใจแม่งให้จริง ขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งกว่านี้ค่ะ เป็นลำดับต้นๆของโลกให้เป็นบุคคลสำคัญระดับโลก เคยมีคนสาบานให้ตัวเองตายเพื่อคุณไหม และครูการันตีค่ะว่าใครที่เดินตามครูเชื่อแบบ1,000,000%คุณรวยยิ่งกว่าครูค่ะเพราะครูไม่ได้สร้างได้คนเดียวค่ะ ก็สุดแท้แต่แล้วสาบานให้จะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณคุณจะเชื่อคนที่ไม่เคยสาบานและไม่มีผลลัพธ์เรื่องของคุณ เรื่องของคุณค่ะ ชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครู ที่ครูพูด เพราะครูต้องการให้ทุกคนรอดเหมือนที่ครูรอดค่ะ เพราะครูต้องการให้เรากินอิ่มนอนหลับค่ะ เพราะครูไม่อยากให้เรา มองเห็นแค่แถวบ้านเราค่ะโลกมันกว้าง มันสวยงามมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวค่ะอยากให้ทุกคนได้มีชีวิตค่ะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วก็ตายห่าค่ะเมื่อเจอทางลัดอย่าเสียเวลาค่ะลุยมันสุดขีดไปเลยทำมันสุดขั้วไปเลยเฮ้ย ง่ายๆสบายๆเบิกบานลูก ตีบวกเข้าไว้เอ้ยครูสิตาปากบิดปากเบี้ยว เผาๆลงบ้างเรื่องลบๆฟังสิ่งที่ครูสอนประเทืองปัญญาลูก ครูอาจจะไม่ใช่คนพูดเพราะค่ะแต่ครูโคตรจริงใจอะมั่นใจมากว่าตัวเองเป็นคนโคตรคนดีอะ ครูไม่รู้ว่าทั้งโลกนี้ใครจะพูดอย่างนี้กูแต่กูมั่นใจอ่ะกูเป็นคนโคตรคนดีอ่ะ ถ้าชอบคนที่เปลือกจริตจะก้านนักไม่ต้องดูครูสิตาบล็อกไปเลยค่ะจบ เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดบล็อกเลยลูกไม่เจอกันเจอครูคลิปเดียว จบไหมอยากเรียนเห็นผลไปลงคอร์สแคมป์สัมมนาค่ะไหว้วางขายอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนาถ้าเรียนฟรีไม่สามารถเสกกำไรได้ไม่ต้องการพัฒนาขั้น up level อย่าลงคอร์ส รวยแล้วไม่ต้องอุดหนุน ชัดเจนนะ โอเคนะทุกคนตื่นรู้นะเข้าใจนะสั่งจิตสั่งตลอดเวลา เพราะแค่คุณอยู่เฉยๆคุณก็คิดลบแล้ว คุณนั่งอยู่คุณได้ยินคนนินทาคุณก็คิดลบแล้ว แค่ใครมาถอนหายใจใส่หูคุณคุณก็คิดลบแล้ว แค่ผัวทำอะไรไม่ถูกใจคุณก็คิดลบแล้วคุณพร้อมจะคิดลบตลอดเวลาไงทำไมครูจึงให้เราสั่งจิตตลอดเวลาทำไมครูจึงให้เราดูรูปดีๆตลอดเวลาทำไมครูบอกให้เราอย่าแชร์เรื่องเราลบๆ เพราะเรามันลบง่ายไง โอเคไหมอยากเปลี่ยนชีวิตบวกขาดทะยานฟ้าค่ะและชีวิตจะพลิกไปตลอดกาลด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจค่ะจากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ เพราะเชื่อว่า พรสวรรค์ต้องปั้นเองค่ะครูสิตาทำได้ทุกคนทำได้แล้วเจอกันมาเป็นคนระดับโลกไปกับครูค่ะมาอยู่แนวหน้าด้วยกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักแต่รักนะ Love you love you อย่าลืมนั่งสมาธินะลูก